วันนี้เราจะ มารีวิวอาหารปลาครับ กับอาหารปลา
เออประวันจะรีวิวเหรอครับ เครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะ ไหนไหนไหนรูปตาหน้าตามเป็นยังไงโชว์พี่ก่อนดูก่อนสิ อือหืออ่ะมันหายหัวเป็นหางหางเป็นหัวไปแล้วลูก นี่นะคะที่เราสั่งไปนะคะเพิ่งได้วันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย Automatic Fish feeder นะคะ ช่วยกันแกะลูกอ่ะไป แกะออกมาแล้วนะคะโหยังกับที่ชงกาแฟของคุณแม่เลยนะคะ นี่ก็น่าจะอยู่ได้สักประมาณ3-4 วันอยู่เลยนะ ถ้าเราตั้งไว้จริงเนี่ย โอเค เพราะตอนแรกคุณแม่ดูก่อนหน้านี้มันอันเล็กนะคะ It's too small โอเค อ่ะเดี๋ยวเปิดกันนะคะ
เก็บไม่ได้
นี่ค่ะเด็กๆก็ช่วยกันแกะออกมานะคะ อันนี้มีแบบใช้เป็นไฟบ้านนะคะ กับ ใช้ถ่านนะคะ two in one นะคะ แต่ว่า เราจะใช้แบบเป็นถ่านนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะเสียบปลั๊กมัน มีคู่มือด้วยนะ ใช่ไหมคะ ที่ชาร์จแบตของปลา เดี๋ยวเราต้องเขียนก่อนนี่ มีคู่มือภาษาไทยด้วยนะคะ เนี่ยอะไรเขาเขียนว่าอะไรวิธี ใช้เครื่อง ให้อาหารปลาอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราศึกษากันก่อนนะ ตอนนี้นะคะ เราก็ตั้งเวลานะคะ เขาก็หมุนจริงๆนะคะ คุณแม่ตั้งไว้ทั้งหมด ให้มันหมุน ทั้งหมด 9 รอบ ซึ่งแม็กซ์สุดนะคะ ทางโรงงานตั้งมาให้ได้แค่ 3 รอบนะคะ แต่ว่ามันน้อยเกินไปนะคะ แม่ก็เลย เอาทั้งหมด 9 รอบนะคะ
เอารอเรือก่อน
สูงสุดแล้ว เพราะว่ารอบหนึ่งมันได้แค่เนี้ย นิดเดียวเนี่ยรอบหนึ่ง มันก็จะหมุนทั้งหมด 9 รอบนะคะเพื่อที่มันอาจจะได้สักครึ่งกระปุกก็ยังดี
อันนี้ไม่ใช่
แม้เราต้องเปลี่ยนแผนเป็น
ไม่โทรคือนี้ไม่โทร ไม่โทรคือนี้ไม่โทร
2 รอบ
ถ้าเป็นไม้อากาศคืออะไรกลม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 ปึ๊บ
ตั้งเป็น 4 รอบ 7 โมง 8 โมง แล้วก็ เที่ยง 17 กับ 18 ทั้งหมด 9 4 36 ครั้งนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้นะคะ3รอบแล้วนะคะ
รอเรือถูกแล้ว
เราตั้งไว้9รอบนะคะสูงสุด 9รอบ
รอเรือ รอเรืออะไรก็ได้
3รอบแล้ว
ไม่มีความหมาย
หมุนช่วงแรกมันจะยังไม่ค่อยออกนะคะต้องแบบ
ถ้ารูต้องใช้รอเรือ
ช่วงท้าย
ถ้ารูนะ
อยู่เฉยๆสิลูก
ต้องใช้รอ
4 รอบมันก็ออกไม่เยอะมากเพราะฉะนั้น
ถ้ารูเจาะนะถ้ารูนะ แปลว่านี้ไม่ได้
เราต้องตั้งรอบให้มันหลายรอบหน่อยค่ะ เราก็ตั้งแม็กซ์สุดเลย
ลาก็คือ มาลาก็คือสัตว์ที่มีสปีชีส์เดียวกันลาไป
4รอบแล้วลูก เนี่ยมันหมุน4รอบ
ถูกต้องลาได้ครับ
นะคะ
รู้เร็วเดี๋ยวเจ็บกระบังแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราต้องให้มันไหลออกมา9ครั้งนะคะ9รอบอะค่ะมันจะได้ประมาณไหน ถ้ามันน้อยไปเราอาจจะตั้งให้มัน7 โมงรอบหนึ่ง8 โมงรอบหนึ่งนะคะ5
มา
เร็วพอแล้วเร็วเดี๋ยวเจ็บกระบังแล้ว
ไหนลูก
ออนตื่นเต้นมากนะฮะ 7ละ
ข้างหน้าข้างหลังเสือ
ไหลลงยัง
แต่ละอือต้องอยู่ข้างหน้าเสือ
ให้ปลาในบ่อกินนะเขาไม่ได้ให้ปลาวาฬกินนะ
แล้วก็สระอือแล้วก็ออ่าง
มันต้องอ้าปากรอนะ
8แล้ววู้
ผิดจะแก้ให้ไม่เป็นไร
โอ้โก ไปโอ้โกไปโอ้โก ไป
นี่นะคะ รอบหนึ่ง7 โมงรอบสอง8 โมงเห็นไหมมันหมุนแล้วลูก นี่นะคะรอบหนึ่ง7 โมงของเรานะคะเป็นเวลาเป๊ะเลยเราก็อยากจะรู้ว่ามันจะไหลลงมา จริงหรือเปล่านะคะอันนี้คือ ที่ให้อาหารปลานะคะมันจะหมุนอยู่นะคะ หมุนมันอาจจะแบบหมุนแล้วก็ไหลตอนปลายอะค่ะตรงช่วงท้ายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันมาแล้วตรงเวลาเป๊ะๆนะคะ อันนี้เราตั้งให้มันหมุนทั้งหมด9รอบนะคะ สูงสุดเลย9รอบในการไหลลงมา1รอบละ
บอลต้องไว้ตรงนี้นะเนี่ย อาบน้ำเลยพี่ฝนให้
2รอบ2แล้ว
ประวันเป็นคนแอบประวันจำไม่ได้หรอกค่ะเมื่อวาน
รอบ2เช้านี้นะคะเด็กๆกำลังจะไปโรงเรียนก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ ประวันมาดูด้วยเดี๋ยวประวันอาบน้ำด้วยนะรอบสองประวันไม่จับลูกรอบสองประวันจะชอบมากอ๋อเป็นประวันเป็นปลาประวันอยากได้อาหารปลาใช่ไหม 2รอบแล้วลูกได้เท่านี้เองเห็นไหมคะเราจะต้องการแบบเยอะหน่อยนึง9รอบแม็กซ์สุดของมันก็จะได้ประมาณสัก1ถ้วยตวงอะค่ะโดยประมาณเดี๋ยวคุณแม่ลองใส่ให้ดูว่า9รอบมันประมาณไหน นะคะ2รอบแล้วเนี่ยหมุนอยู่ประมาณไม่ต้องลูกเดี๋ยวเขาไหลเอง2รอบ เวลาหมุนเนี่ยรอบ7โมงใช่ไหมที่คุณแม่ตั้ง มันก็จะ โชว์ก่อนเนาะ แล้วอันนี้มันรอบ7โมงกำลังทำงานอยู่นะคะ แล้วมันก็จะโชว์รอบถัดไปนะคะคือรอบ2นะคะก็คือแม่ตั้งไว้8โมงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะมันก็เหมือนโถกาแฟเลยนะคะนี่เห็นไหม แต่ถ้าใครมีไอ้ตัว กันชื้นนะคะแต่ต้องเป็นอันใหญ่นิดนึงนะเป็นสักประมาณเท่านิ้วโป้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันปั่นแล้วลงมาเดี๋ยวกลัวไปติดเครื่องข้างในอะค่ะต้องเป็นอันใหญ่นิดนึง หรือห่ออะไรเอาไว้อะค่ะ มันจะอาจจะช่วยให้แบบอาหารปลามันไม่ติดกันหรือกันชื้นได้บ้างนะคะเดี๋ยวแม่หากันชื้นมาใส่ด้วยดีกว่า ตอนนี้ก็ยังจะรอบที่8หรือ9แล้วแหละ เนาะ ดูประวันชอบมาก อันนี้คุณแม่ติดไว้นะคะกลัวมันแบบอะไรอะ บล็อก หลุดบล็อกออกมาก็เลยติดเอาไว้ให้มันนี่นั่นอันนี้น่าจะยึดเดี๋ยวไปยึด แต่มันนางชอบมากอ่ะดูนะคะปริมาณการไหลนะ นี่น่าจะรอบที่9แล้วมั้งสุดท้ายแล้ว นี่ นะ นี่นะคะก็ อะไรคะครบ9รอบแล้วนะคะเดี๋ยวแม่เอา ไปวัดปริมาณให้ว่า มันได้ปริมาณเท่าไหร่นะคะอันนี้รอบแรกคือรอบ7โมงใช่ไหมเดี๋ยวประวันต้องไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยว8โมง มันจะไหลอีกทีหนึ่งเดี๋ยวแม่ค่อยให้ พี่ตีนะคะมาช่วยดูเนาะว่ามันไหลตอน8โมงจริงๆไหมนะคะ ก็จะได้เป็นรอบ7โมง แล้วก็รอบ8โมงนะคะรวมกันเพราะว่ารอบเดียวมันไม่พอนะคะ ก็เลยเอารอบ8โมงอีกรอบหนึ่งนะมันจะได้เป็นอาหารเช้าไงแล้วก็เย็น รอบ4โมงกับรอบ5โมงโอเคนะคะ อันนี้นะคะเป็นรอบ7โมงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นี่เมื่อกี้ไหลออกมาแล้วแล้วคุณแม่ก็เอามาใส่ถ้วยตวงจะได้ดูเห็นกันนะคะว่า อันนี้เห็นไหมคะ1ครับได้ประมาณ1ถ้วยตวงพอดีเลย หมุนใน รอบ7โมงนะคะรอบแรกของเราได้ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะจะได้ เข้าใจกันง่ายๆนะคะ แล้วเราจะตั้งรอบ8โมงก็เอาอีกถ้วยตวงหนึ่งก็คือ1ถ้วยอะค่ะ1ถ้วยตวง ก็นับเป็นมื้อเช้าของเขานะคะ ก็โอเคนะสำหรับถ้าเราไม่ได้ไปที่ บ่อด้วยตัวเองนะคะก็ยังดีปลาเขาจะได้มีอาหารกินนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา สาธิตนะคะวิธี การ ใช้เครื่อง ให้อาหารปลาอัตโนมัตินะคะคืออันนี้นะคะอันใหญ่หน่อยเนาะน่าจะอยู่ได้สัก 3-4 วันเวลาเรา ไม่สะดวกเงี้ยค่ะ AUTOMATIC FISH FEEDER นะคะคุณแม่ซื้อมาจาก Shopee นะคะถ้าสั่งมาจากต่างประเทศก็น่าจะประมาณ 1,200 ไม่เกิน 1,300 นะคะแต่ว่าอันนี้เราสั่งมาจาก ในร้านเดี๋ยวคุณแม่ขึ้นให้นะคะ ในร้านในกรุงเทพอะค่ะก็จะประมาณ 1,400 แต่เขามีคู่มือภาษาไทยให้ก็ง่ายนะคะ นี่คือคู่มือนะคะ ก็เดี๋ยวจะ แปะไว้ให้ในคลิปนะคะ อันนี้ร้านนี้ก็โอเค อันนี้อย่างที่บอกเขาใช้ถ่านทั้งหมด4ก้อนนะคะเป็นไทซีอ้วนๆกำลังดีนะคะ ไทซีแล้วก็สามารถเสียบปลั๊กได้แต่ว่าตอนที่เครื่องมาเนี่ยค่ะเขาจะตั้งเซตระบบมาจากโรงงานนะคะ ก็เราจะต้องตั้งนาฬิกาเองนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาตั้งเวลาก่อนนะคะให้เป็นเวลาปัจจุบันนะคะ นี่นะคะ เราก็การตั้งเวลานะคะเขาตามคู่มือให้ไปที่คำว่า clock นะคะแล้วก็มันจะขึ้นอย่างนี้นะคะแล้วก็เซต กดปุ่มเซตให้กระพริบ ว่าเราจะเซตนะคะแล้วก็เราไปที่ clock ก่อนนะคะมันก็จะเป็น24 นนะคะไม่ใช่ค่ะตอนนี้เป็น10โมงปึ๊บ10โมงปึ๊บแล้วก็กดที่ timer นะคะเป็นนาทีนะคะ10โมง27เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็กด run นะคะ ตืด เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คดูนะคะว่าเรากดถูกไหมคะ ไปที่ clock ตอนนี้10โมง27เห็นไหมคะ10โมง27โอเคนี่คือการเซตนะคะเซตเวลา อันนี้นะคะต่อไปเราจะทำการตั้งเวลาให้อาหารปลาอัตโนมัตินะคะ เขาก็กดตัว timer นะคะตรงกลางบนนะคะ timer ปุ๊บ แล้วก็กดคำว่า set นะคะ1นี่คือรอบที่1นะคะ set ก็คือ แล้วก็กดเซตนะคะว่าเราจะเซตนะคะ ขั้นตอนที่3ก็กด timer อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราก็เลือกเวลาบ่ายโมง 14:15 แต่คุณแม่รอบแรกคุณแม่จะเอา7โมงนะคะ7โมงนะคะค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นเราก็กดเซตนะคะเป็นรอบ2นะคะรอบ2เอา8โมงนะคะ นะคะก็นับเป็นมื้อเช้านะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะก็คือ3ก็คือรอบที่3นะคะมื้อเย็นเนาะมื้อเย็นคุณแม่ตั้งเป็น16 นาฬิกานะคะ16 นาฬิกา15 16นะคะแล้วก็กดเซตอีกทีนึงนะคะ รอบที่4นะคะ ก็เป็นรอบ 17 นาฬิกานะคะ กด timer ไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะกระพริบอย่างนี้นะคะ17 15 17 นาฬิกานะคะ มันตั้ง max สุดเนี่ยได้ทั้งหมด6รอบนะคะแล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่งเพื่อดูนะคะรอบแรก7 โมง มื้อเช้า7 โมงกับ8 โมง รอบ3ก็คือ 16 นาฬิกา 17 นาฬิกาคือมื้อเย็นนะคะเพราะว่า ไอ้ตัวปริมาณอาหารที่ไหลลงอะค่ะมันรอบเดียวมันไม่พอคุณแม่ก็เลยตั้งเป็นคู่มื้อเช้ากับคู่มื้อเย็นนะคะ เดี๋ยวจะ อันนี้สำหรับการตั้ง เวลาให้อาหารปลานะคะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นการตั้งการให้ปริมาณอาหารปลานะคะว่าแบบให้มันไหล มามากน้อยเท่าไหร่นะคะ เราก็กดไปที่ volume นะคะซ้ายล่างนะคะกดไปที่ volume ปุ๊บ รอบแรกเห็นไหมคะมันจะหมุนได้ทั้งหมด มีอาหารปลาหมุนรอบหนึ่งนะคะมันก็จะได้ประมาณ สักแบบ1ช้อนโต๊ะอะค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่พอสำหรับอาหารมื้อปลาของเรานะคะเราก็เลย ตั้งได้ให้แม็กซ์สุดเลยเป็น9รอบนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะทำให้ดูนะคะ volume กด volume นะคะ นี่รอบ3รอบ4นะคะ มี max สุดก็คือ6รอบนะคะแต่เดี๋ยวเราเอารอบแรกก่อนนะคะ volume แล้วก็กดไปที่เซตตึ๊บเห็นไหมคะมันก็จะกระพริบ1อันนี้นะคะมันก็2รอบหมุน2รอบ3รอบ4รอบ5รอบ6รอบ7รอบ8รอบ9รอบนะคะ แล้วก็เซต2นะคะ ก็เป็น ในอาหารปลารอบ2ของเราที่คุณแม่ตั้งก็คือ8โมง แม่ให้มันหมุน ไหลลงมาปริมาณ9รอบนะคะ แล้วก็เซตรอบที่3นะคะ ก็9รอบเหมือนกันใน16นาฬิกานะคะรอบ3ของเรา ให้มันไหลเยอะลงนิดนึง9รอบ นะคะรอบ4คุณแม่ก็ตั้งอีกให้มันหมุน9รอบ ปริมาณอาหารที่ไหลลงมานะคะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ ว่า นี่นะคะ9รอบ รอบ5เราไม่มีนะคะแม่จับเป็นคู่เนาะ7 โมง 8 โมงนับเป็นมื้ออาหารเช้ามื้ออาหารเย็นแต่ว่า ถ้าใครแบบ ให้เวลาหลายรอบหรือยังไงก็ ลองดูประยุกต์นะคะอันนี้คือปริมาณอาหารเนาะแล้วเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูค่ะ นี่คือ อาหารที่ หมุนออกมานะคะ9รอบนะคะนี่คุณแม่ชั่งให้ดูเลย นะคะ9รอบมันจะได้แค่ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะอันนี้คือ หมุนออกมารอบหนึ่งนะคะ9รอบเพราะฉะนั้นมันไม่พอคุณแม่เลยอันเนี้ยรอบ7 โมงอาหารปลาก็จะได้กินแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยรอบ7 โมงและ8 โมงก็หมุนให้มันหมุนอีก9รอบก็จะได้เท่านี้นะคะก็เท่ากับว่ามื้อเช้า7 โมง 8 โมงเนี่ยก็จะได้2ถ้วยตวงนะคะ2ถ้วยตวงนะคะมันก็ประมาณ ได้ประมาณนี้นะคะเท่ากับ1มื้อนะคะที่คุณแม่ตั้งไว้ถ้าแบบของคุณแม่นะ9รอบนะคะ ก็จะประมาณสัก รอบหนึ่งเนี่ยมันจะได้สักถ้วยตวงหนึ่งน่าจะประมาณสัก90เขาเรียกว่าอะไร90กรัมเนาะแต่ว่าถ้า ทำเป็นนี่รอบ7 โมงใช่ไหมคะรอบ8 โมงถ้ารอบ7 โมง 8 โมงรวมกันเนี่ยเช้าเนี้ยอาหารปลาของแม่ก็จะได้ให้ประมาณนี้นะคะไหลรอบหนึ่ง ที่เราตั้งค่าไว้นะคะ นะลองฝึกดูค่ะเพราะว่ามันก็แล้วแต่นะคะพอดีในบ่อแอบบ่อใหญ่นิดนึงแล้วก็แม็กซ์สุดก็คือได้แค่นี้แล้วแหละถ้าต้องการมากกว่านี้ก็ต้องแบบ ทำเวลาให้ถี่ขึ้นนะคะแต่ว่าแม็กซ์สุดรอบหนึ่งก็คือได้หมุนได้แค่9รอบได้แค่1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะที่คุณแม่ วันหนึ่งอะค่ะอาหารปลาของคุณแม่ก็จะกินได้ประมาณนี้ประมาณเกือบ เท่าไหร่อะเกือบ4ขีดอยู่นะคะ4ขีดเนี่ยค่ะรวมแล้วรอบ7 โมงรอบ8 โมง แล้วก็รอบ16 โมง 16 นาฬิกา 17 นาฬิกานะคะก็ได้ประมาณสัก วันหนึ่งนะคะ ที่คุณแม่ตั้งนะคะ ถ้าใครอยากได้น้อยกว่านี้ก็อาจจะ ลองปรับลดลงดูนะคะจำนวนรอบหรือว่าจำนวน แต่ว่าในบ่อ ก็ได้แม็กซ์สุดนะคะของคุณแม่ก็คืออันนี้ประมาณ4ขีดนะคะต่อวันที่อาหารปลา ของคุณแม่จะได้กินนะคะ อยากได้มากก็น่าจะต้องเพิ่มรอบอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันได้ทั้งหมด6รอบเนาะ ก็เท่ากับว่ามันก็จะได้วันหนึ่งมันก็จะได้ให้อาหารปลาได้ประมาณแค่โลนึงเนาะ แต่ยังไงมันคงไม่เหมือนกันหรอกแล้วแต่ความต้องการนะคะลองดูแล้วกันค่ะนะคะ1วันอาหารปลาของเรา เครื่องไว้ใจได้อยู่นะคุณแม่ก็จับเวลาดูเขาอยู่ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ประมาณวันหนึ่งก็ประมาณ4ขีด นะคะ ลองตั้งดูค่ะ ส่วนตัวอุปกรณ์นะคะ อันนี้นะคะ อันเนี้ยอย่างตอนเนี้ยประมาณ 10 โมง จะ 11 โมงนะคะ เขาก็จะโชว์ว่ารอบต่อไปก็คือรอบที่3ก็คือ16 นาฬิกานะคะ ที่แม่ตั้งเอาไว้นะคะ เขาก็จะโชว์ในรอบ ถัดไปนะคะ ว่าจะให้อาหารอีกกี่โมงนะคะ ตอนนี้แม่ก็เอามาเทสที่บ้าน ก็โอเคเขาไหล ลงตรงตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าเกิดว่าในคู่มือบอกว่าถ้าเกิดว่าเสียบปลั๊กไปด้วยตรงนี้นะคะ เป็นตัวเสียบปลั๊ก ด้านหนึ่งด้านหนึ่งเสียบปลั๊กไปด้วยใส่ถ่านไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใครเสียบปลั๊กเนี่ยนะคะเขาก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้เสียบปลั๊กที่บ้านเนี่ย แล้วถ้าไม่ได้ใส่ถ่านเนี่ย แล้วสมมติว่าไฟดับเนี่ยค่ะ ไม่มีไฟหล่อเครื่องมันเลยอะค่ะ ไอสิ่งที่เราตั้งไว้เนี่ยค่ะ มันจะดับหมดเนาะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ถ่านเอาไว้ด้วย เสียบปลั๊กไว้ก็ใช้ปลั๊กก็ได้ ก็คือจะต้องถ้าไม่อยากตั้งใหม่อะค่ะ ก็ต้อง มีถ่านด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้อ แนะนำของทางร้านมานะคะ ว่าต้องมีเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเซตใหม่ แต่อันนี้คุณแม่ไปไว้ที่บ่อนะคะ มันก็ไม่สะดวกก็เลยใส่ถ่านอย่างเดียว นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้มันจะต้อง โดมๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แต่อันนี้คุณแม่กลัวมันหลุดก็เลยเอา แปะเอาไว้นิดนึงกันไว้ แล้วเดี๋ยวอันนี้จะเอาเขามีไอ้ตัวตะขอ เดี๋ยวเราไปแง่งมันไม่ให้มัน หล่นลงไปนะคะ ยึดนิดนึงเนาะ อันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เสียบง่ายๆเลยนะคะ แต่เราก็เอา เสียบเข้าไปตรงๆนะคะนี่เห็นไหมคะ มันจะเป็นรูแบบพอดีกัน แล้วก็เสียบป๊อกเข้าไปเลยได้เลยนะคะ แต่ว่าเรากลัวมันหลุด เราก็เอาสกอตเทปเข้ามานิดนึงเนาะ อันนี้นะคะเป็นวิธีการเสียบเนาะ นี่ก็เสียบเข้าไปเลย เป็นชิ้นใช่ไหมคะ นี่รู อันนี้เอาอันแหลมๆออกมานะคะ มันจะได้เบนออกมาตรงๆปึ๊บ แล้วก็กดขึ้นไปนิดนึง พี่เป็ดมาช่วยคุณแม่จับหน่อยลูก จับไอ้ตัวเนี้ยเอียงขึ้นนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่เป็ดสอนใส่เนาะ เอาแหลมๆโชว์ก่อนใช่ออกมาเนาะ เอียงนิดนึง แล้ว ก็กดเข้าไปเบาๆเนี่ย เห็นไหม ก็สุดมือละ วางลงครับเนาะ แล้วใส่นะคะ ใส่ตัวข้างนี้เนาะ เอา นูนๆขึ้นลูกอ่ะต้องช่วยกันนี่ เห็นไหม มันจะมี เห็นไหมคะ มองไม่เห็นนะ เป็ดเห็นไหมลูก นั่นแหละ เสียบเข้าไปข้างๆเนาะ เหมือนต่อเลโก้อะลูกเนาะ แหละ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วข้างนี้อีกข้างหนึ่งด้วยครับ ข้างนี้นะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะตรงข้ามกันเห็นไหมคะจะเป็นรูๆเสียบเข้าไปแล้วเดี๋ยวเอาตัวยึดนิดนึงมันจะได้แน่นๆเนาะ ถอยลงนิดนึงนั่นแหละโอเค ใส่ได้แล้วปึ๊บโอเคนะคะลองดูนะคะเผื่อเป็นประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆพี่ๆนะคะเพราะว่าการเซตนี่แอบงงนิดนึงนะ แม่ใช้เวลาในการแกะอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเลยนะ โอเคค่ะ ส่วนตัวฝาปิดเปิดนะคะมันก็จะมีรูเห็นไหมคะแง่งแล้วก็ให้บิดเข้าข้างนะคะเนี่ยค่ะเราก็ดูจากตัวแง่งนะคะ เห็นไหมคะมันจะมีสัก3มุมนะคะ ตัวแง่งเราก็ต้องเล็งก่อนปิดนะคะแล้วก็ค่อยบิดมันนะคะต้องลงล็อกมันนิดนึงเนาะ ส่วนตัวถ่าน 3C นะคะเขาบอกว่าถ้าเราใส่4ก้อนไปแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ถ่านอย่างเดียวนะคะ มันจะอยู่ได้3เดือนแต่ว่าถ้าเราตั้งเวลาแบบถี่เป็นอย่างเงี้ยแล้วหมุนรอบขึ้นอะไรเงี้ยแม่ก็ว่าน่าจะสัก2เดือนก็น่าจะหมดแล้วแหละนะคะลองดูนะคะทุกคน